เอาเลยกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Panda JR YouTube Channel อีกเช่นเคยนี่ฮะคุณผู้ชมวันนี้เราจะกลับมาอยู่กับ FIFA 21 Wayne Rooney Road to the Best Manager กันอีกเหมือนเดิมคุณผู้ชม อย่างที่เห็นบนหน้าจอนะครับผมเควินเดอบรอยจะต้องมาทำเกมแข่งกับเจมส์วอร์ดพราวของพวกเรามาดูกันสิว่าเกมที่ 19 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใครจะเก็บ 3 แต้มได้ครับคุณผู้ชมเกมนี้มันจะเกิดขึ้นที่เอทิฮัดสเตเดียมเลยครับผมบ้านของแมนซิตี้นั่นเองไปชมกันเลย เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลามาพร้อมแผน 4-3 แบบ holding นะครับผมมันจะคล้ายๆกับแผนของเรานิดนึงแต่ว่าแผนของเราเนี่ยมันพัฒนามาจาก 4-3 แบบ false nine นะครับผมโดยเดนนี่อิงเนี่ยจะได้รับบทบาทหน้าที่เป็น false nine เหมือนเดิมลงมาล้วงบอลลึกเหมือนเดิมแต่ว่าก็ยังจะสามารถไปยืนค้ำได้ในจังหวะที่เราต้องการจะเปิดหรือโถมบอลเข้าไปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่คือข้อแตกต่างเนาะแต่ส่วนของแมนซิตี้เนี่ยเซอร์จิโอ กุนอาเกโรจะยืนค้ำเป็นหน้าเป้าอย่างเดียวเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เควินเดอะบอยกับวอร์ดพราวครับคุณผู้ชมมันคือความบังเอิญอย่างแท้จริงเนาะเล่นตำแหน่งเดียวกันเป็นกัปตันทีมเหมือนกันและก็เป็นตัวสร้างสรรค์เกมเช่นเดียวกันนะครับผมมาดูกันซิว่าวันนี้วอร์ดพราวกับเดบอยใครจะทำเกมได้ดีกว่ากันไปชมเกมที่บ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อีทิฮัดสเตเดียมกันเลยครับ เกมครึ่งฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคุณผู้ชมเกมที่ 19 จะเกิดขึ้นที่อีทิฮัดสเตเดียมครับผมบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับมองไปที่อัฒจันทร์เนี่ยผู้เล่นของพวกเราเนี่ยต้องมาเล่นท่ามกลางกองเชียร์ของแมนซิตี้มากกว่า 90% เลยครับมองไปทางไหนก็สีฟ้ามันจะได้รับแรงกดดันเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าถ้าผู้เล่นของเราเนี่ยมืออาชีพมากพอเราก็จะสามารถจัดการกับความกดดันนี้ได้ครับผมเซอร์จิโอ กุนอาเกโรครับจะได้วัดคมกับเดนนี่อิงส์ดาวซันโวสูงสุดประจำพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครึ่งฤดูกาลแรกเลยครับตอนนี้ซัดไปแล้วถึง 19 ประตูด้วยกันคุณผู้ชมมาดูกันซิว่าหลังจากเกมที่ 19 เกมครึ่งฤดูกาลแล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้จะอยู่อันดับที่เท่าไหร่และ southampton จะอยู่อันดับไหนเกมนี้รู้เรื่องครับคุณผู้ชม บอลของซาลิซูครับออกต่อมาที่เลมีน่าเอาเลยครับผมซ้ายสุดมีเจเดโฟให้ออกต่อมาได้สวยแล้ววอร์ดพราวมารับจังหวะนี้แล้วปลั่นไปแล้วเลมีน่าซับอีกหนึ่งทีครับผมโอ้โหเป็น support ที่ยอดเยี่ยมครับเลมีน่าในช็อตนี้ขึ้นนำไปก่อนเลยครับ southampton ของพวกเรา1-0ออกนำอย่างรวดเร็วครับ southampton ทีมหัวตารางนะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซีรีส์นี้มันก็แค่ทีมกลางตารางเท่านั้นนะครับอยู่อันดับที่ 10 กับซิตี้มาดูจังหวะที่วอร์ดพราวทำเกมครับผมแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยพยายามจะยิงแล้วนะครับแต่ว่าไปติดน่าจะเป็นทางฝั่งของจอห์นสโตนหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะครับเป็นจอห์นสโตนนะครับที่เข้ามาบล็อกลูกยิงของเลมิน่าช็อตแรกเนี่ยไปติดเอเมริกลาป็อกนะครับคุณผู้ชมอยู่ตรงนั้นที่บล็อกลูกยิงของเจมส์วอร์ดพราวแต่ว่าก็โชคดีหน่อยที่มันเด้งไปเข้าทางของเลมิน่าครับเป็นประตูที่ 5 ในพรีเมียร์ลีกของเจ้าตัว 1-0 ของ southampton ครับ เอาละครับเดบอยจะแย่งมงกับเจเดโปแต่เจเดโปเหลี่ยมดีกว่าเห็นได้ชัดนะครับเจ้าวันนี้อิงพยายามจะเล่นแต่ว่าผูเพื่อนไม่ทำทางไปเพื่อนวิ่งมาบังทางเฉยเลยนะครับเอาละครับเจ้าวันนี้เป็นลิยัตมาเลสได้ลองส่องดูแต่ว่าโอ้โหผิดเหลี่ยมไปเยอะครับลิยัตมาเลสแทบจะไม่ได้ลุ้นเลยครับลูกยิงของเขา บอลอยู่ที่โรเมอูให้ต่อไปสวยที่แดนนี่อิงครับแล้วเป็นเลมีน่าคนเดิมครับคุณผู้ชมคนที่ทำประตูออกนำให้เราแต่ว่าไปไม่ได้ครับเลมีน่าต้องวนหาเพื่อนก่อนนะครับฝากไปที่วอลเกอร์ปีเตอร์แล้วกลับมาที่เลมีน่า เลมีน่ารอครับผมให้เดนี่อิงขยับขึ้นมาแล้วงัดซ้ายมายิงเดนี่อิงแต่ว่าโอ้ผมนึกว่าล้ำหน้านะครับไม่ล้ำหน้านะครับเดนี่อิงแต่ว่ากลายเป็นยิงไม่ดีไปเองครับเจ้าตัวแอบเสียดายเหมือนกันครับลูกนี้ โดนวิ่งวนไปหนึ่งรอบครับลิยัตมาเลสก็ยังจะพยายามไปทางเดิมว่าโดนดักได้ครับเอาเลยครับเป็นโอกาสสวนกลับของ southampton นะครับผมจังหวะแบบนี้แหละที่เรารอคอยอยู่ครับวอร์ดพราวจะแทงโอ้โหแทงมาจังหวะนี้ทันด้วยครับจังหวะนี้เป็นเจเดโปครับกลายเป็นดีนะเจเดโปหมุนเข้ามาด้านในเจเดโปวิ่งมาแล้วแทงไปจังหวะนี้เดนี่อิงโอ้โหไม่ล้ำหน้าเป็นจังหวะที่2ของเดนี่อิงในเกมนี้ครับที่ทำประตูไม่ได้ครับคุณผู้ชมโอ้โหดุเดือดเหลือเกินครับเกมนี้แล้วซิตี้พยายามจะบุกเร็วกลับมาแต่ว่าโอ้โหจังหวะนี้น่าจะไปโดนมือของเควินเดบอยหรือเปล่าครับนั่นเลยครับเป็นลูกแฮนด์บอลของเดบอย บอลอยู่ตรงกลางสนามที่เบนเล็กให้ต่อมาวอร์ดพราวเอาเลยครับวอร์ดพราวเป็นจอมยิงไกลอยู่แล้วอย่าเปิดพื้นที่แล้วกันนะครับเดนี่อิงมาครับผมแก้ตัวในจังหวะนี้2-0คุณผู้ชมแมนเชสเตอร์ซิตี้เละคาบ้านนะครับเรือใบสีฟ้าเป็นเดนี่อิงส์อีกแล้วครับท่านนี่เป็นเกมที่ 19 ของเขาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมครึ่งฤดูกาลแต่ว่าจำนวนประตูที่เขายิงได้เนี่ยแซงจำนวนการลงเล่นแล้วนะครับเขายิงไปแล้ว 19 ประตูใช่ไหมบวกกับลูกนี้เป็น 20 ประตูพอดีครับคุณผู้ชมโอ้โหต้องบอกว่าจังหวะจะคมนี่ก็คมกริบเลยครับเดนี่อิงดูยิงแหวกไปที่เสาไกลจังหวะนี้โอ้โหนู่นเลยครับผมไปเกือบจะไปชนเสาหลังอยู่แล้วนะครับเป๊ปกวาดิโอล่านี่หัวเสียเลยครับคุณผู้ชมปรบมือให้เดนี่อิงแล้วบอกว่าเจอกันที่อิติฮัดสเตเดียมอย่านะมึงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวผมกลัวใจจริงๆครับของเดนี่อิงเนี่ย วอลเกอร์ให้เข้าไปตรงกลางที่เบเนโดซิลวาต้องย้อนไปที่กุนดูกันกุนดูกันหาเหลี่ยมยิงไหมจังหวะนี้โอ้โหเป็นเซอร์จิโอกุนเกวโรครับที่ยิงประตูตีตื้นขึ้นมาก่อนหมดเวลาซะอย่างนั้นครับคุณผู้ชม1-2ของซิตี้ครับมาได้นาทีที่ 46 เกือบ 47 เลยครับผมประตูตีตื้นของพวกเขานี่เลยครับคือพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเราจะพลาดไม่ได้แม้แต่ช็อตเดียวครับคุณผู้ชมดูความยอดเยี่ยมของกุนโดกันครับพยายามจะลากหนีโรมิอูเข้าไปตรงกรอบเขตโทษนะครับผมโอ้โหถือว่าหนีได้ดีพอสมควรนะแล้วจังหวะให้มาโอ้โหดูเซอร์จิโอกุนเกวโรครับยิงตามน้ำไปทั้งที่บอลมันยังไม่หล่นลงพื้นครับคุณผู้ชมสัญชาตญาณกองหน้าชัดๆครับเวลูนี่นี่โอ้โหก็แอบหัวเสียนิดนึงนะครับว่าทำไมนักเตะที่ประกบตัวอยู่ถึงเอาเซอร์จิโอกุนไม่อยู่ดีครับประตูที่ 7 ของเจ้าตัวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ1-2ของซิตี้ในเกมนี้ครับบอลอยู่ที่เจเนโปครับผู้ตัดสินจะให้เล่นต่อไปอีกหรือเปล่าก็ไม่ให้เล่นเลยครับคุณผู้ชมพยายามลองจ่ายไปแล้วเมื่อกี้ก็เหลืออีก 45 นาทีที่เหลือครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปแก้เกมแล้วไปเจอกันในครึ่งหลังต่อครับ 45 นาทีแรกแทบจะไม่เห็นผลงานของเจนิโป้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับผมจะเปลี่ยนออกมาแทนสลับกับเลดมอนแล้วกันเนาะเชอดัมจะลงไปแทนแว็กเนอร์นะครับผมส่วนเลมีน่าเนี่ยจะถูกสลับกับอาเดโอเย่คุณผู้ชมส่งอาเดโอเย่ลงไปบดนิดนึงครับผมมาดูกันซิว่าแรงสดเนี่ยจะเอาแรงเก๋าอยู่หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมไปชมเกมในครึ่งหลังกันต่อเลยครับ นาทีที่ 61 เป็น corner ของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดเข้าไปลุ้นด้านในจังหวะนี้ take ตัวขึ้นโหม่งแต่ว่าโอ้โหฟอรันโตเลสครับแม่ take ตัวได้สวยมากครับคุณผู้ชมแต่ว่าโหม่งไปไหนครับเนี่ยขึ้นคนเดียวเลยนะครับผมนึกว่าจะหายเข้าไปในประตูแล้วแต่ว่าโอ้เจ้าตัวยังไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยครับสายตาในช็อตนี้ นาทีที่ 63 แล้วเรายังนำซิตี้อยู่แค่ลูกเดียวคุณผู้ชมมันไม่ปลอดภัยนะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วบอร์ดพลาวลองวางบอลไปที่ว่างให้เดนนี่อิงวิ่งแข่งมาจังหวะนี้แล้วอ้าวปล่อยไกลแล้วครับผมจอห์นสโตนจังหวะนี้แล้วโดนเลยครับผมจอห์นสโตนพยายามจะไปโหม่งในลูกที่บอลมันกระดอนลงพื้นพอดีนะครับกลายเป็นเดนนี่อิงส์ครับคุณผู้ชมที่แต่งบอลมาข้างหน้าแล้วก็ซัดเลยครับผมแหวกเข้าไปสู่ผู้รักษาประตูมาดูจังหวะที่นี่เลยครับผมจอห์นสโตนพยายามจะโหม่งเฉยเลยครับแล้วแดนนี่อิงโอ้โหอยู่ในเหลี่ยมที่ได้เปรียบขนาดนี้น่าจะรอดยากครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นเดนนี่อิงครับที่มายิงแสกมือผู้รักษาประตูแอลิสันเข้าไปอีกลูกหนึ่งครับเป็น 3-1 โอ้โหเบลูนี่นี่บอกว่าทุกคนกลับมาที่แดนตัวเองก่อนเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนตัวมาแดนนี่อิงเปลี่ยนตัวกับผม <laughs> ไม่น่าใช่แล้วนะครับผม21 ประตูของแดนนี่อิงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เอาเลยครับเข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายของครึ่งหลังเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้บอลของซิตี้บุกขึ้นมาอย่างหนักหน่วงแล้วงัดสวยมากครับได้โหม่งด้วยวู้ฮู้มันจะเล่นท่ายากไปไหนเนี่ยถ้าเข้าลูกนี้มันจะเป็นประตูที่สวยมากเลยนะครับผมของซิตี้เป็นเบรนาโดซิลวานะครับดูจังหวะที่ take ทัวร์ขึ้นโหม่งจังหวะนี้โอ้โหผมนึกว่าไอ้นี่ <laughs> ไอ้โรบินฟานเปอร์ซี่ที่มันโหม่งในบอลโลกอ่ะโอ้โหกระโดดมาอย่างกับซูเปอร์แมนนะครับแล้วก็โหม่งย้อนผู้รักษาประตูย้อยเข้าไปเลยนะครับคุณผู้ชมลูกนั้นโคตรสวยอ่ะเอาเลยครับเซอร์จิโอ กุนเกโรถูกเปลี่ยนตัวออกไปแทนที่ด้วยกาบาเรียลเจซุสครับคุณผู้ชมดาวรุ่งของแมนซิตี้อีกหนึ่งคนนะครับผมที่เป็นตำแหน่งเดียวกันกับเซอร์โยกุนสไตรเกอร์นั่นเองเนาะมาดูซิว่าจะมี impact กับเกมมากน้อยเพียงใดครับโหม่งทิ้งไปเลยครับอาเดโอเย่ บอลอยู่ทางกลับซ้ายที่โรดี้ครับโยนข้ามฟากไปจังหวะนี้เฟอร์รันตอเรสเปิดเข้ามาแล้วโหม่งทิ้งออกไปโดยเบนเล็กครับแล้วจังหวะนี้พยายามจะเล่นบอลสั้นกันแต่ว่ายังได้อยู่ที่เฟอร์รันตอเรสครับแล้วเบรโดซิวาพยายามจะยิงติดโลเมอูยังได้อยู่ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในจังหวะ2เก็บตกได้หมดครับวอลเกอร์ให้เข้ามาตรงกลางที่เฟอร์รันตอเรสครับตัดเข้ามาแล้วได้ยิงโดยกาเบรียลเจซุสแต่ว่าก็ติดบล็อกอีกครับคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่างานหยาบสำหรับซิตี้เลยครับเจอกองหลังแบบนี้อะไรครับวอลเกอร์ปีเตอร์ครับแบ็คขวาครับเติมสูงขึ้นมาแล้ววิ่งแล้วครับผมแดนนี่อิงปาดเข้าไปด้านในจังหวะนี้มีวอร์ดพราวครับเติมขึ้นมาตรงนี้กัปตันทีมมีพื้นที่มีเวลาครับผมเรียบร้อยแล้วครับ4-1ครับคุณผู้ชมกัปตันทีมของพวกเราครับซัดลูกนี้เข้าไปเจมส์วอร์ดพราวครับ จังหวะนี้ต้องบอกเลยว่าใจเย็นจริงๆนี่ครับเวลาทุกวินาทีที่เขามีเนี่ยเขาใช้คุ้มค่าจริงๆครับมีพื้นที่นิดหน่อยมีเวลาให้แต่งอีกนิดนึงนี่ครับมาดูจังหวะนี้ของวอร์ดพราวกันครับนี่แต่งเข้ามาด้วยขวาแล้วก็เอี้ยวตัวยิงด้วยขวาครับคุณผู้ชมโอ้โหจังหวะเนี่ยพอดีเป๊ะถ้าช้ากว่านี้อีกนิดนึงหรือเร็วกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับคุณผู้ชมนั่นแหละครับ perfect สุดๆครับผมกัปตันทีมของเราเจมส์วอร์ดพราวครับผมซัดไปแล้ว5ประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนาทีที่87เข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมจมดินเลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โหคาบ้านกันไปครับผมบอลที่อเมริกาป๊อกครับอ้าวแล้วพยายามจะเล่นไกลครับผมเล่นไกลๆยังไม่รอดแล้วจะส่งไกลนะครับซิตี้แล้วจังหวะนี้อเดโอเย่เอาดึงหนีเดอะบอยไปอีกครับโอ้โหเดอะบอยบอกไอเด็กคนนี้มันเป็นใครวะเป๊ปไปซื้อมาทีดิแต่ว่าจังหวะนี้มาเสียบอลกันตรงกลางครับชักจะไม่ดีซะแล้วครับบอลที่กาเบรียลเจซุสไอเข้าไปตรงกลางที่เบรนาโดซิลวา เบรนาโดซิลวาโยนข้ามฟากมาไกลๆที่ลาฮีมสเตอร์ลิงในกรอบเขตโทษติดรถถังฝั่งเซาแต่ว่ายังได้อยู่เปิดยอดเข้าไปด้านในมงทิ้งเข้าไปโดโวกินส์ครับทดเวลาบาดเจ็บแค่3นาทีนะครับในเกมนี้บอลอยู่ตรงกลางสนามที่เดนี่อิงก็หมดเวลาครับคุณผู้ชมเรามาอัดโหดเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงถิ่นอีติฮัดสเตเดียม4-1ครับคุณผู้ชมเดนี่อิงซัดคนเดียว2ประตูในเกมนี้ทำให้สถิติของเขาเนี่ย21ประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากการลงเล่น19เกมเข้าไปเลยครับ เกมที่ 19 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันเป็นเกมครึ่งฤดูกาลนะครับคุณผู้ชมเราบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้และเราก็คว้าชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้อย่างปาฏิหาริย์ครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นสกอร์ที่ผมไม่คาดไม่ฝันเลยว่าเราจะสามารถจัดการแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อิติฮัดสเตเดียมได้เยอะมากมายขนาดนั้นครับ สื่อจับจ้องไปที่ชายคนนี้เลยครับคุณผู้ชมหน้าหล่อจัดๆเลยนะครับจากทีม southampton ของพวกเราเป็นนักเตะดาวรุ่งอายุเพียงแค่16 ปีเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมฟอร์เลียนแวกเนอร์นั่นเองนะครับผมเขามีความสุขดีที่ได้เล่นฟุตบอลที่ southampton นะครับแล้วก็เขาแอบตกใจเล็กน้อยนะครับที่เวนรูนี่เนี่ยให้โอกาสเขาลงเป็นตัวจริงนะครับมากกว่าคนอื่นๆในทีมที่เขามีประสบการณ์มากกว่านะครับผมเพราะเขาคิดว่ายังไงเนี่ยตัวเขาเนี่ยไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์แน่นอนนะครับผมแต่ว่าเขาจะทำตัวให้มีประโยชน์ที่สุดสำหรับทีมของพวกเรานะครับเด็กที่มี vision หรือว่ามีวิสัยทัศน์ที่ดีมันต้องมีความคิดแบบนี้ครับคุณผู้ชมให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบไม่เกรงกลัวนะครับด้วยความมุ่งมั่นและมั่นใจเนี่ยเวนรูนี่จะชอบเป็นพิเศษครับ และเกมที่ 20 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมันจะเป็นเกมครึ่งฤดูกาลหลังนะครับคุณผู้ชม southampton จะได้เล่นในสนามเซนต์แมรี่สเตเดียมของตัวเองนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเทพเจ้าหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาดูกันซิว่าเกมนี้ในบ้านของเราเองเนี่ย เรายังจะร้อนแรงและก็เก็บ 3 แต้มเอาไว้ได้หรือเปล่าเรามากับแผนเดิมเป๊ะๆนักเตะชุดเดิมเป๊ะๆนะครับอาจจะมีนักเตะบางคนที่เหนื่อยแต่ว่าเดี๋ยวในครึ่งหลังเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับส่วนทางฝั่งของวูฟทีมเยือนวันนี้มาพร้อมกับแผนที่เราโคตรเกลียดเลยคุณผู้ชมแผนที่มีกองหลัง 5 ตัวครับผมพวกเขามาพร้อมกับแผน 5-2-3 ครับคุณผู้ชมผู้เล่นที่น่าจับตามองก็เยอะแยะมากมายเลยครับในทีมของวูฟเนี่ยโดยเฉพาะกองหน้าอย่างลาอูลคิมิเนสนะครับคนนี้ปล่อยให้ยิงไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยครับอาดามาเตาเล่ที่มีความเร็วพร้อมทั้งเนโต้ที่อยู่ทางกลับซ้ายคอย support เจมิเนสนะครับผมมาดูกันสิว่าจะโดนหรือจะได้ยิงครับเกมนี้สำหรับ southampton ของพวกเราเกมที่ 20 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เซนต์แมรี่สเตเดียมไปรับชมเกมนี้กันเลยครับ เอาเลยครับชายผู้เป็นดาวซัลโวสูงสุดประจำพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกครับคุณผู้ชมแดนนี่อิงครับผมลงไปแล้ว 19 เกม ถ้าจะนับเกมนี้มันจะเป็นเกมที่ 20 ของเขานะครับแต่ตอนนี้เขาซัดไปแล้วถึง 21 ประตูคุณผู้ชมและเกมนี้มีโอกาสกลับมาเล่นที่บ้านด้วยนะครับผมที่เซนต์แมรี่สเตเดียมมีโอกาสที่จะทำประตูได้สูงครับผมแดนนี่อิงส์เอาเลยครับผมบนอัฒจันทร์มีแต่กองเชียร์ของพวกเราเราจะทำให้เขาผิดหวังไม่ได้เด็ดขาดครับคุณผู้ชมเกมเริ่มที่เซนต์แมรี่สเตเดียมเราบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีแดงครับ เนลสันเซมิโดพยายามจะไปก็ติดโลเมอูครับคุณผู้ชมเอาอยู่หมัดครับผมกลางตัวรับของพวกเราเอาละครับวอร์ดพราวให้เข้าไปตรงกลางที่เลมิน่าขวาสุดมีเป็นแวกเนอร์ครับคุณผู้ชมเด็กที่เพิ่งให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไปครับคุณผู้ชมแล้วจังหวะนี้ตัดเข้าไปตรงกลางให้รุ่นพี่อย่างเนนี่อิงแต่ว่าวูฮูให้เผื่อไปนิดนึงก็คิวแมนครับมาปั๊มทิ้งเข้าไปเป็นเดนี่อิงทำออกไปเองซัดด้วยนะครับ เนลสันเซมิโดลากเข้ามาแล้วโดนปั๊มไปครับจังหวะนี้เอาเลยครับโอกาสสวนกลับมาแล้วในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเพียงแค่ 2 นาทีตรงนี้ครับคุณผู้ชมมาดูที่เจเนโปแทงขึ้นไปที่เดนี่อิงลากเลยครับเดนี่อิงผู้ตัดสินยังให้โอกาสอยู่ในช็อตนี้เดนี่อิงไปเองไม่ได้ต้องย้อนคืนมาที่เจเนโปแล้วฝากเข้าไปตรงกลางครับผมขวาสุดมีแวกเนอร์ครับคุณผู้ชมโอ้โห เซฟปาฏิหาริย์ครับลูกนี้ผมพูดได้เลยครับผมเซฟปาฏิหาริย์จริงๆครับยิงดีแล้วนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูของวูฟแฮมตันเนี่ยปฏิเสธลูกยิงของแวกเนอร์ออกไปได้โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับว่าไม่โดนขึ้นนำในช็อตนี้ เอาเลยครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับโรเมอูเนี่ยเหนื่อยเลยครับคุณผู้ชมผมจะส่งซวนเดอร์ลงไปเก็บเลเวลนะครับผมแล้วก็เอาเบิร์ทรานลงไปแทนโวกินส์ที่เหนื่อยแล้วกันเนาะซาลิซูเนี่ยโอ้โหผมอยากเปลี่ยนแต่ว่าผมไม่รู้จะเปลี่ยนใครจริงๆนะครับจะเอาเลมิน่าออกมาแล้วก็ส่งอาเดโอเจลงไปเก็บเวลเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมไปชมอีก 45 นาทีที่เหลือกันเลยครับ บอลอยู่ตรงกลางสนามของลาอูลคีมิเนสครับคุณผู้ชมเอาพยายามจะไปติดเบลาเด็กแต่ว่าบอลยังอยู่ที่อาดามามาเข้าทางเนลสันเซมิโดตรงนี้ครับผมโดนปั๊มไปยังให้มาได้ครับลาอูลคีมิเนสเข้าไปตรงกลางแล้วจังหวะนี้เจ้ามูติโยแทงเข้ามาแล้วโดนยิงแต่ว่าโอ้โห โชคดีครับลูกนี้ที่ไม่เกิดอะไรขึ้นกับทีมของพวกเรา ซาลิซูฝากเข้าไปตรงกลางที่ซัวเดอร์ครับแล้วให้มาที่เบนเล็ก เบนเล็กออกซ้ายสุดมาอันนี้ครับผมบอลที่เบอร์ทรานครับให้เข้าไปตรงกลางวอดพร้าวแทงไปที่ซัวเดอร์เจ้าวันนี้แทงต่อมาเดนี่อิงส์ได้ซัดเต็มๆแต่ว่าผู้รักษาประตูอีกแล้วครับคุณผู้ชมปราติซิโอนะครับที่ปฏิเสธลูกยิงเป็นหนที่ 2 ของเกมนี้ครับจังหวะนี้เป็นคนที่คมที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหปราติซิโอครับจะเซฟไปไหนฮะคุณผู้ชมปัดทิ้งออกไปอีกแล้วและได้เป็น corner ของวอร์ดพราวมาแทนครับตรงนี้มีการเปลี่ยนตัวครับผมเอาเปโดเนโตออกนะครับส่งเดนี่โพเดนส์ลงมาแทนคุณผู้ชมโอ้โหก็สักทีนะครับผมโพเดนได้ลงมาแล้วมีโอกาสได้เห็นฟอร์มนะครับผมอาจจะซื้อคนนี้นะแต่ว่าต้องรอดูกันคุณผู้ชมว่างบเราจะถึงหรือเปล่านะครับผมแล้วก็เอ้าเจ้าวันนี้วอร์ดพราวมาดูกันครับเกือบทำบอลออกเปิดเข้าไปลุ้นข้างในอีกทีนึงโอ้โหพยายามจะแย่งกันมงแต่ว่าเซปิโดเคลียร์ออกมาได้ครับผมยังอยู่ที่วอร์ดพราว เจเนโปลากเลาะวนมาครับผมแล้วแทงปาดเข้าไปจังหวะนี้ดีนี่อิงส์โอ้โหติดปราซิซิโออีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหผู้รักษาประตูคนนี้ช่างยอดเยี่ยมเลยกันครับการตัดสินใจของเขาเป็น corner ของบอร์ดพราวอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าวูฟแฮมตันมีการเปลี่ยนตัวตรงนี้เอาเจ้ามูตินโยออกเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ส่งเดนดองเกอร์ลงมาแทนครับมาดูกันซิว่าจะสามารถเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่านะครับ วอร์ดพราวเปิดเข้าไปลุ้นด้านในแล้วอาเดโอเย่ได้มงนิ่งๆเอาเป็นซาลิซูนะครับผมมันเหมือนกันกับอาเดโอเย่แต่ว่ามันสีผิวแล้วก็ทรงผมเนี่ยมันคล้ายกันจัดๆเลยนะครับเทคตัวขึ้นไปโมงครับสำหรับซาลิซูแต่ว่าบอลมันลงพื้นแล้วก็กระดอนข้ามการไปครับไม่ได้ลุ้นอะไรครับ เอาละครับผมอยู่ที่เจเนโปแทงเข้าไปตรงกลางเนี่ยจังหวะนี้แล้วเอาเดดี้อิงเอาบอลมาสวยครับฝากเข้าไปที่อาเดโอเย่เดโอเย่ต้องคืนหลังมาก่อนสวยซะด้วยครับจังหวะนี้แล้วอาเดโอเย่วิ่งทำทางขึ้นมาอาเดโอเย่โดนสไลด์แต่ว่ายังครองบอลได้อยู่16 ปีเท่านั้นลองปั่นดูแต่ว่าโอ้โหลูกนี้แม่อาเดโอเย่พยายามทำเต็มที่เลยครับคุณผู้ชมโดนสไลด์โดนถึงโดนเสียบแต่ว่าสุดท้ายก็ลองยิงดูครับผมได้ลุ้นได้ลุ้นแต่ว่าโอ้โหมันก็ประสบการณ์นะครับ โซเดอร์ครับผมออกซ้ายสุดมาที่เจเดโปแล้วเจเดโปให้ต่อมาสวยงามครับจังหวะนี้เบอร์ทรานเปิดเข้าไปลุ้นในโมงเน่งๆแบบนี้แดนนี่อิงส์1-0เสียทีคุณผู้ชมโอ้โหจนจะหมดเวลาอยู่แล้วครับเหลือไม่ถึง15 นาทีเต็มตรงนี้เลยครับผมกลายเป็นว่าโอ้เปิดสวยครับเบอร์ทรานในจังหวะนี้แล้วเดนนี่อิงก็ปิดจ็อบได้สำเร็จครับรอลูกนี้อยู่ตั้งนานแสนนานครับจนนาทีที่76มาได้จังหวะนี้เลยครับคุณผู้ชมเปิดสวยมากเลยครับถ้าเคลียร์เนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าประตูตัวเองสูงมากนะครับแต่ถ้าไม่โมงเคลียร์ทิ้งเนี่ยก็นี่แหละครับอย่างที่เห็นครับเดนี่อิงส์รอจังหวะ2อยู่แล้วนะครับก็มงหนีมือพราซิซิโอไปได้สักทีคุณผู้ชมโอ้โหมันเซฟเหลือเกินครับดูความสะใจของเวนลูนี่ฮะคุณผู้ชมจนกลายเป็นชุดที่เวนลูนี่ใส่ประจำแล้วในเบอร์99เนี่ย วัดพร้าวแทงเข้าไปตรงกลางครับผมพยายามเล่นเร็วขึ้นมาครับพยายามจะสวนกลับแต่ว่าบอลมันไม่เป็นใจนะครับตำแหน่งของพวกเราเนี่ยมันยืนกันมั่วอยู่ในตอนนี้ต้องย้อนฝากมาที่กลางตัวรับอย่างโซเดอร์ก่อนครับเอาเลยครับวอร์ดพร้าวอยู่ที่บอลแทงตัดหลังมาให้เดนี่อิงจังหวะนี้อิงลองปั่นดูโอ้โห หมดสิทธิ์รับครับผมหมดสิทธิ์รับครับปาติซิโอไม่คิดว่าเดนี่อิงมันจะปั่นแล้วน้ำหนักทิศทางมันจะได้ขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมผมยังอึ้งอยู่เลยลูกนี้มาดูภาพช้าจะรู้เลยครับว่ามันไม่ได้อยู่ในเหลี่ยมที่จะยิงอะไรได้เลยครับตรงนั้นหมุนกลับคืนมาแล้วพอเห็นประตูว่างแล้วโอ้โหแตะนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็ซัดเปรี้ยงตรงนี้เลยครับผมเดนี่อิงบอลพุ่งไปเข้าเสาไกลครับโอ้โหผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะปฏิกิริยาของปาติซิโอที่ยืนมองบอลแบบนี้ครับปกติมันพุ่งไปปัดแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหประตูที่ 23 ของเดนี่อิงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนาทีที่ 88 แล้วครับคุณผู้ชม ตรงนี้ต้องบอกว่ามีความสุขจริงๆครับแฟนบอลของ southampton ในสนามเซนต์แมรี่สเตเดียม เลยครับเราจะมาดูเกมจนมันจบเลยครับคุณผู้ชมบอลอยู่ตรงกลางสนามของเจ้าหมาป่าวูฟพยายามจะลากขึ้นมาก็โดนสะกิดโดยวอร์ดพร้าวขยันจริงๆครับวอร์ดพร้าวผมชอบตรงนี้มันอยู่แทบทุกที่เลยครับแล้วแทงบอลขึ้นมาด้านหน้าแต่ว่าไปติดนิดนึงบอลอยู่ที่เนลสันเซมิโดทดเวลาบาดเจ็บนะ4 นาทีครับโอ้วอร์ดพร้าวก็พลาดไปในช็อตนี้เอาเลยครับผมโยนยาวมาที่อาดามาตาโอเล่โอ้โหวิ่งเร็วอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับทันแล้วตบเข้าไปด้านในเลยครับ <laughs> ติดซาลีซูครับคุณผู้ชมรถถังฝั่งเซาของพวกเราอีกแล้วครับท่านโอ้ตัวนี้สุดยอดผมบอกเลยว่าเล่นโคตรดีโคตรคุ้มค่าเหนื่อยอะแล้วเอาจังหวะนี้โอ้โหว่าเดโอเชฟแทงจะให้เพื่อนวิ่งแต่ว่าแทงลึกไปหน่อยคุณผู้ชมบอลอยู่ที่เดนนองเกอร์หมดเวลาคุณผู้ชม2-0 3 แต้มที่เซนต์แมรี่สเตเดียมพร้อมกับ clean sheet นะครับผมเกมนี้สวยๆเลยของแองกัสกันไม่เสียสักประตูครับคุณผู้ชม แดนนี่อิงส์อีกแล้วครับท่านตัวแปรหลักสำคัญของพวกเราเลยครับผมทั้งโหม่งทั้งยิงในเกมนี้อย่างละ1ลูกนะครับทำให้เราเนี่ยคว้าชัยชนะเหนือวูฟที่บ้านของพวกเราเองเลยครับแล้วก็รักษา3แต้มเอาไว้ได้คุณผู้ชมเราจะแวะไปชมตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนิดนึงครับ มันล่ะครับผมตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยมันสูสีเหลือเกินนะครับผมต้องกราบตีนโอเลกุน่าโซชาเลยครับคุณผู้ชมที่สามารถดับซ่าเชลซีได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าชัยเหนือเชลซีไปได้ที่1-0นะครับทำให้ตอนนี้เชลซีอยู่อันดับที่1มี47คะแนนครับคุณผู้ชม southampton อยู่อันดับที่2มี45คะแนนลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่3มี41คะแนนครับอันดับที่1 2 3เนี่ยใครพลาดคนนั้นถูกเขี่ยออกจากวงโคจรยาวๆเลยครับคุณผู้ชมและอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับที่4นะครับผมเลสเตอร์อยู่อันดับที่5แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่6นะครับผมท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่อันดับที่7แมนซิตี้อยู่ที่10เหมือนเดิมนะครับผ่านไป2นัดแล้วเนี่ยนัดแรกแพ้เรานัดที่2เนี่ยผมไม่รู้ไปสะดุดอะไรนะครับแมนซิตี้อ๋อไม่ได้สะดุดนะครับชนะเบอร์ลี่อยู่บนหน้าจอนี่ผมลืมดูขวามือเนาะโอเคโซนตกชั้นนิดนึงเวสต์บรอมวิชอัลเบียนคริสตัลพาเลซลีดยูไนเต็ดแล้วก็ไบรตันเนี่ยยังเสี่ยงอยู่ทั้ง4ทีมนะครับ ดาวซัลโวสูงสุดครับผมฉีกหนีซาดิโอมาเน่ไปอีกแล้วครับคุณผู้ชมแดนนี่อิงซัดไปแล้วทั้งสิ้น23ประตูจากการลงเล่น20เกมครับซาดิโอมาเน่ซัดไปแล้ว15ประตูจากการลงเล่น20เกมทีโมแวร์เนอร์ซัดไปแล้ว14ประตูจากการลงเล่น20เกมแล้วก็ตามมาติดๆโดยโอบาเมยังครับซัดไปแล้ว13ประตูจากการลงเล่น20เกม จ่ายให้เพื่อนยิงสูงสุดตอนนี้เจมส์วอร์ดพราวฉีกหนีไปอีกแล้วครับคุณผู้ชม 10 แอสซิสต์จากการลงช่วยทีมไป 20 เกมนะครับผมโอบาเมยังและก็โรเมอูเนี่ยตามมาติดๆที่ 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 20 เกมและ 19 เกมตามลำดับครับ clean sheet มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังเป็นเกป้าอยู่นะครับ 10 clean sheet จากการลงเซฟ 19 เกมนะครับอันดับที่ 2 ตามมาติดแบบจี้ตูดเผาขนเลยนะครับตอนนี้แองกัสกันของพวกเรานั่นเอง southampton นะครับ 9 clean sheet จากการลงเซฟ 20 เกมครับคุณผู้ชม 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมนักเตะของ southampton เนี่ยติดมาถึง 2 คนด้วยกันคุณผู้ชมเจมส์วอร์ดพราวและก็เดนี่อิงส์นั่นเองนะครับนอกนั้นก็มีแจมแจมกันขึ้นมาหลายทีมคุณผู้ชมที่น่าสนใจตัวนี้ก็มาคัตแรชฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ดาวิดเดเคอาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงคายวอลเกอร์ของแมนซิตี้ด้วยนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีทีมใหญ่อะไรมากมายนะครับคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกไปในช่วงแรกของซีรีส์นี้นะครับว่าเพื่อความสมจริง ผมจะไม่เปิดตลาดซื้อขายนักเตะในรอบแรกนะครับคุณผู้ชมจะใช้เท่าที่แต่ละทีมมันมีอยู่นะครับแต่ว่าอย่าลืมคุณผู้ชมในปีนี้เราจะมีตลาดให้ไปตะลุยกัน1ตลาดนั่นก็คือตลาดหน้าหนาว หรือว่าตลาดพักครึ่งซีซั่นนั่นเองนะครับเราจะต้องลงเล่นเกมที่ 21 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจอกับเลสเตอร์ซิตี้จะเป็นเกมที่ออกไปเยือนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นคุณผู้ชมมันจะเปลี่ยนมาเป็นเดือน January หรือว่าเดือนมกราคมนั่นเองนะครับผมเดือนนี้มีความหมายกับทุกทีมอย่างไรนะครับมันคือเดือนที่ตลาดหน้าหนาวจะเปิดครับคุณผู้ชมนี่เป็น Easter egg เล็กๆของ EP นะครับ EP หน้าเราเจอกันกับตลาดหน้าหนาวอย่างแน่นอนคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูงบประมาณกันนิดนึงแล้วก็ใส่รายชื่อมาได้อย่างเต็มที่เลยครับว่าอยากจะให้ผมไปสอยใครมาครับผมกับราคาที่เราสามารถซื้อได้ไปดูงบกันครับ ผมจะขอทิ้งท้าย EP นี้ไว้ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมที่งบประมาณของพวกเราเนี่ยนะเรามีอยู่ 32.5 ล้านปอนด์คุณผู้ชมแต่อย่าลืมนะว่าผมตั้งค่าตลาดซื้อขายนักเตะไว้ว่าสมจริงที่สุด และก็ยากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับแต่ละทีมกว่าจะดึงนักเตะของทีมอื่นมาไว้ในทีมตัวเองได้เนี่ยมันจะยากเย็นแสนเข็ญแน่นอนคุณผู้ชม มันจะมีการโกงราคา มันจะมีการเสนอนักเตะที่จะดึงเข้าดึงออกด้วยนะครับอยากได้ตัวนี้ไปแทนตัวนั้น แล้วก็เพิ่มตังอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีส่วนนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าทีมของเราไม่ใช่ทีมใหญ่นะครับซุปเปอร์สตาร์อย่าได้แนะนำกันเข้ามาเชียวคุณผู้ชม เรายังคงคอนเซปต์เดิมนะครับคือสมจริงทำเท่าที่มันจะทำได้นะครับคุณผู้ชมและนักเตะราคาที่ไม่แพงมากพร้อมที่จะพัฒนาแพงหน้าเนี่ยเราจะซื้อนะครับคุณผู้ชมและถ้านักเตะตัวไหนที่ขายได้ราคาแพง หรือว่าดูแล้วมันคุ้มค่าเป็นกำไรสำหรับเราเนี่ยถ้านึกถึงหลักความเป็นจริงเนี่ยทีมแบบเรามันก็ขายคุณผู้ชม มันจะไม่เน้นซื้อมันจะเน้นปั้นนักเตะขึ้นมาขายมากกว่านะครับผมสำหรับ southampton ของพวกเราก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับถ้าชอบมากๆเนี่ยอย่าลืมกดสมัครสมาชิกกันเข้ามา เริ่มต้นเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้น เท่านี้คุณก็จะได้เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของ Panda JR แล้วครับผมจะปล่อยเวลาตรงนี้เอาไว้เนาะใครอยากจะแนะนำตัวไหน ขอเป็นดาวรุ่งไม่เกินสัก 25 ปีแล้วกันนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้หรือใครอยากจะให้ผมขายตัวไหนก็จัดไปครับผมถ้าผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับทีมผมก็จะทำให้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม